คตไผ่ รูปหัวช้างครับ คตตาไผ่รูปหัวช้าง อันนี้ก็นำเอาคตตาไผ่ที่มีรูปร่างแปลกมาให้ชมกันนะครับก็พอดีไป เจอแล้วก็ออกมาใหม่นะครับอีก คดหนึ่งนะครับซึ่งก็มีรูปร่างประหลาดก็อาจจะจินตนาการได้คล้ายกับรูปหัวช้างแล้วก็มีงวง โค้งขึ้นไปแล้วก็มีงาโค้งนะครับ ไปค่อมไปอีกด้านหนึ่งหรืออาจจะเรียกว่าคตตาไผ่สอดก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับอันนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับก็เป็นแปลกมากนะครับ ตาไผ่กอนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีอะไรที่เป็น เรื่องแปลกๆมาให้ชมกันมากพอสมควรนะครับ ก็เป็น กอไผ่ที่ให้คดหลายๆอย่างนะครับที่เอามาให้ชมกันนะครับก็เป็น ไผ่ป่านะครับที่ปลูกเอาไว้ก็ นานแล้วแหละครับก็10 กว่าปีแล้วนะครับก็ ให้ ลำก็ไม่มากนะครับเป็นกอไผ่ที่ค่อนข้างจะห่างๆนะฮะก็แต่ว่ามีลักษณะของความ เรียกว่าที่มีความแปลกเนี่ยเยอะอาจจะเป็นเพราะว่านะครับเอามาปลูกผิดที่ผิดทางก็ได้นะครับเพราะว่า ปกติแล้วไผ่ป่าเขาก็จะอยู่ในป่าดงดิบนะครับค่อนข้างจะชื้นทีนี้เรามาปลูกไว้ ในสวนนะครับก็ อาจจะแล้งบ้างชื้นบ้างนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดมีลักษณะของคดของไผ่ ออกมามากมายหลายแบบนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องของความเชื่อ คตไผ่ซึ่งมีลักษณะแปลกๆออกมาไว้ให้ดูให้ชมให้เป็นของสะสมเป็นที่ระลึกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับไผ่ ลำนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะไปตัดเอาคด มาเก็บไว้นะครับก็คง ส่วนใหญ่ก็ปล่อยเอาไว้ให้อยู่ใน กอทั้งหมดนะฮะเพราะว่า เคยมีอยู่เวลาเราจะไปตัดทีเนี่ยเดิน เข้าไปก็จะมีเหมือนกับลมหมุนรอบกอไผ่ นะครับก็ ขนลุกสู้นะครับก็ไม่กล้าตัดกันละนะครับก็ได้เพียงแค่ขอ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ชมกันนะครับเอามาแจกจ่ายให้ท่านที่สนใจได้ชมกันก็เพียงแค่นั้นนะครับก็ สำหรับความเชื่อที่ว่าจะเป็น โชค ลางเครื่องรางของขลัง ป้องกันภัยหรืออำนวยอวยชัยให้โชคให้ลาภต่างๆนั่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ทางของ ที่เราเอามานำเสนอเนี่ยก็เป็น เพื่อที่จะให้ท่านได้ ชมกันนะครับเพราะบางทีอาจจะนานๆได้พบกันทีเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าท่านไม่ค่อยได้อยู่ในป่าก็ได้นะครับถ้าอยู่ในป่าก็อาจจะเจอเยอะนะครับอาจจะเจอเยอะ ก็เป็น ลักษณะที่ตอนนี้เราไม่มี กอไผ่หรือไม่มีไผ่ป่าให้ชมกันแล้วนะครับ เราก็เลยถือโอกาสนี้ เอามาให้ชมกันนะครับก็จินตนาการไป ต่างๆนานากันว่าจะเป็นลักษณะคล้ายกันกับ หัวของช้างนะครับก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นไผ่ขอดนะครับหรือว่าตาไผ่ขอดสอดอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะจะคิดคำนึงกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็ถ้าหากว่าเราก็ดูเอาไว้เป็นที่ประดับความรู้นะครับก็ ดีนะก็ถือว่าเป็น คตหรือทนสิทธิ์จากธรรมชาติที่ให้มาครับ